ผู้ชายคนนี้ กำลังยุ่งกับการเตรียมของบางอย่าง
ถ้าไม่ไปก็คงดี
ไม่ไปได้ยังไงเล่าเข้าใจเถอะนะ
ภรรยาที่เป็นห่วงสุดใจ
ก็มันอันตรายนี่ ต้องไปด้วยเหรอ
คือแฟนผมก็เป็นห่วงตลอดแหละครับแต่ว่ามัน ไม่มีทางเลือกครับ
สิ่งที่พอทำให้ได้ เพื่อสามีที่เดินทางไกล คงมีเพียงอาหารการกิน
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวกลับมา
ระวังตัวด้วยนะ
เก็บความเป็นห่วงนั้นไว้ แล้วเริ่มออกจากบ้าน
เป็นห่วงทุกครั้งที่ไปเลยค่ะไม่สบายใจ อยากให้ปลอดภัยกลับมา
เหล่าผู้ชายที่มารวมตัวอยู่หน้าหมู่บ้าน
เอาเร็วเข้าเร็วเข้าขยันหน่อย
เอาไปเลยสิไปไปไป
เร็วหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ไปเลยมา
ใช่คือจะต้องเตรียมหลายอย่างก่อนไปนะครับ รีบไปกันเถอะนะไปไปไปเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว มาครับรีบไปกันดีกว่านะไปครับ
เราได้แต่ตามไปโดยที่ไม่รู้จุดหมายปลายทาง โอ้ให้ตายเถอะ นี่เราต้องข้ามสะพานสุดหวาดเสียวนี่ด้วยเหรอ จุดหมายของพวกเขาคือที่ว่างนี้ ที่อยู่ในมือคือสัญลักษณ์ของความซื่อตรงไม้ไผ่ ว่าแต่เอาไม้ไผ่มาทำอะไรนะครับ ไม่นาน ก็เริ่มบิดไม้ไผ่บางๆจนเหมือนหางช้าง ว้าวแม่พลังแขนนี่สุดยอดไปเลย
เอาล่ะทำให้ดีนะระวังด้วย ฮะ ระวังด้วยนะ
พวกเขาสร้างเชือกพวนที่แข็งแรงแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันนะชักสงสัยแล้ว แล้วพวกเขาก็แบกเชือกพวนทั้งสองมัดนี้ขึ้นบ่าไป ในที่สุดเราก็เริ่มปีนเขากันแล้ว
เห็นไหมครับนั่นๆวงกลมวงกลมบนเขาตรงโน้นเนี่ยนั่นๆๆเห็นไหม
ไหนครับ ตรงไหนอะ พอมองไปยังจุดนั้น เฮ้ยเจอแล้ว นั่นคือรังผึ้งขนาดใหญ่มาก เหตุผลที่เราขึ้นเขามาก็เพื่อรังผึ้งเหล่านี้นี่เอง ทุกคนกำลังหันมาตัดไม้อย่างตั้งใจ ทำอะไรเหรอครับเนี่ย
ของที่เราต้องเตรียมครั้งสุดท้ายครับ
วางเชือกพวนไม้ไผ่เป็นทางแบบนี้ทำไมกัน เชือกที่ถูกมัดจนแน่นหนาผูกเข้ากับไม้เป็นขั้นๆจนกลายเป็นบันได นี่ก็คือ บันไดชีวิตที่ใช้ไต่หน้าผานั่นเอง
ถ้าจะไต่หน้าผาจะต้องใช้นี่นะครับ มันเป็นงานที่สำคัญมากเลย เพราะว่าชีวิตเราขึ้นอยู่กับมันแล้วล่ะทีนี้ เอาเราต้องสติให้ดีนะ มีสมาธิด้วย ระวังหน่อยนะ
ในที่สุดการล่าน้ำผึ้งบนหน้าผาแห่งชีวิตก็เริ่มขึ้นแล้ว คนล่าขึ้นไปเหนือรังผึ้ง ส่วนคนเก็บก็รอรับตะกร้าด้านล่าง ก่อนอื่นก็ใช้ไม้ตอกเพื่อยึดบันไดไว้ หลังจากนั้นก็ค่อยๆหย่อนลงไป ที่เหลือก็แค่ต้องลงไปตามบันได พร้อมกับผูกเชือกไว้กับตัวเพื่อความปลอดภัย
ถึงจะทำเป็นประจำแต่ก็ร่วงได้ครับต้องปลอดภัยไว้ก่อน <laughs>
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว หลังขอพรกับเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้เวลาไต่ลงไป หน้าผาสูงหลายร้อยเมตร มีเพียงเชือกเท่านั้นที่แขวนชีวิตเขาไว้ นอกจากจะเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว อีกเรื่องที่สำคัญก็คือเชื่อมั่นในตนเอง ชาวเผ่ากุรังบนหน้าผาสุดอันตราย นี่คือนักล่าน้ำผึ้งป่าบนภูเขาหิมาลัยที่เป็นตำนาน
คือตอนนี้เราจะจุดไฟ เพื่อให้ควันไปไล่ผึ้งนะครับ มันจะต้องระวังหน่อย
ระหว่างนั้น คนเก็บก็เริ่มทำหน้าที่ของตัวเอง หน้าที่การจุดไฟเพื่อสร้างควัน พอควันเริ่มลอยไปถูกรังผึ้ง จังหวะนั้นผึ้งนับหมื่นบนรัง เริ่มแตกรังบินออกมาแล้ว
ทางซ้ายนั่น ระวังระวังระวัง ระวังระวัง
พอฝูงผึ้งเริ่มทิ้งรัง เราก็เริ่มเก็บได้
ตะกร้ามาแล้ว ตะกร้ามาแล้วนะรับด้วย เอารับด้วยตะกร้าไปแล้ว รับหน่อยรับหน่อย
มายังมายัง ได้แล้วได้แล้ว
ต่อจากนี้ต้องทำงานร่วมกันแล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
การล่าน้ำผึ้งที่ทำได้เพียงปีละครั้ง การต่อสู้บนยอดเขาที่สูงกว่า 3,000 เมตร
ได้เลยได้เลย
กุญแจของการเก็บรังผึ้งอยู่ที่การใช้ไม้ยาว 3 เมตรในการแทง
เร็วเข้าเร็วเข้า
เท้าข้างที่เหลือจะถูกใช้กันเพื่อไม่ให้รังผึ้งหล่นออกนอกตะกร้า เมื่อเก็บเต็มแล้วก็ส่งใบแรกลงมา
มาได้แล้วครับ นี่
ผลผลิตแรกของปี
เห็นไหมฮะ
อือหือ
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะ
ต้องขอเจ้าป่าเจ้าเขาเขาไว้นะครับ มันเป็นของขวัญครับ ของแท้เลยละโอ้
ตอนนั้นฝูงผึ้งบินกลับมาและก็เริ่มโจมตีใส่อย่างรุนแรง
ขอควันอีกหน่อยเอาควันมาเร็ว
การถูกผึ้งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
เร็วหน่อยขอควันหน่อย
จู่โจมรุนแรงแบบนี้ ทำให้งานหยุดชะงัก
ขอควันอีกนิด
หน้าผาสูงชันรวมถึงผึ้งนับหมื่น หน้าที่ที่ต้องพึ่งพาเพียงแค่เชือกมัดเดียว นี่คือการเก็บเอาไม่สิการล่าน้ำผึ้งของแท้ ตะกร้าใบที่สองลงมาแล้ว
อ่ะ
เอา
รับด้วยรับด้วยอ่ะ
มา
ว้าว รวงน้ำผึ้งสีเหลืองอร่าม นี่แหละครับน้ำผึ้งจากเขาหิมาลัยที่สูง 3,000 เมตร น้ำผึ้งป่าจะมีสารอาหารหลากหลายช่วยฟื้นฟูกำลังรักษาลำไส้และระบบหมุนเวียนเลือดได้เป็นอย่างดี เรียกว่าเป็นยารักษาที่ผ่านการคั้นสดๆจากป่าเพียงไม่กี่ขั้นตอน คนที่มีความสุขที่สุดตอนนี้ ก็เห็นจะเป็นบรรดานักล่าเหล่านี้นั่นเอง
ได้มาแค่นี้เราก็ตาโตกันแล้วล่ะครับ <laughs> สดชื่นมากเลยล่ะทีเนี้ย
ตอนนี้การล่าเสร็จสิ้น ถึงเวลากลับแล้ว บนเขายิ่งขึ้นสูงเท่าไหร่ทางลงก็ยิ่งอันตรายมากเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นบ่าทั้งสองข้างที่แบกถังน้ำผึ้ง ยังสร้างความลำบากขึ้นไปอีก และแล้ววันนี้ วันที่1 ปีมีครั้งเดียว ก็จบลงไป วันต่อมาชาวบ้านมารวมตัวกันตั้งแต่เช้า
सबैले यति खाएपछि त के बचेर।
<laughs> ใจร้อนกันจริงๆ ระหว่างรอนั้นก็ขอชิมรังผึ้งสักหน่อย หลังจากนำมาคั้นรอบสุดท้ายโดยใช้ตัวกรอง น้ำผึ้งของเราก็เสร็จแล้ว น้ำผึ้งสุดล้ำค่าตามตำรับยาที่มีมากว่า 1,200 ปี ราคาต้องแพงมากแน่ๆ
ขายได้ลิตรละ ประมาณ 1,500 รูปีครับ คือว่า ครั้งนี้เราได้ 15 ลิตร ถ้าขายแล้ว ก็จะแบ่งกันครับ เพราะว่ามันเป็นงานของหมู่บ้านก็เลยต้องแบ่งให้เท่าๆกัน
ชาวบ้านที่ขอชิมน้ำผึ้งก่อนใคร เพราะเขาต้องแลกชีวิต ไปกับเจ้าสิ่งนี้ เพียงผสมน้ำผึ้งสักช้อนกับน้ำอุ่นนิดหน่อย ก็จะได้รสหวานที่แสนประทับใจ
โอ้ยอร่อยมากเลยครับ
บ่ายวันนั้น พวกเขารวมตัวกัน พาเจ้าแพะมุ่งหน้าไปที่ไหนสักที่
คือวันนี้เป็นวันคัดเลือกของผู้ชายนะครับ <laughs> สนุกมากเลยล่ะครับ ตามมาเลยครับ ตามมา <laughs>
ผู้ชายที่มารวมตัวกันที่นี่ ทุกคนต่างมีสีหน้าและท่าทางที่มั่นใจ และการแข่งวันนี้ก็คือ หินก้อนใหญ่ตรงนั้น ถือด้วยมือข้างเดียวหลังจากนั้นก็วิ่ง คนต่อไป ก็ถือหินวิ่งแล้วก็ปาแบบเดียวกันอีกครั้ง เสียงโห่ร้องยินดีที่หินไปไกลกว่าไม่ต่างจากเวิลด์คัพ
นี่คือชิเอลโลครับ เป็นการละเล่นของเผ่า เป็นการแข่งขัน หาผู้ชายที่เก่งที่สุดฮะ สนุกกว่าที่คิดนะครับ
การแข่งขันที่ต้องวิ่งถือหินแล้วกระโดดปาหินออกไปนี้ มีชื่อว่า ชิเอโลเป็นการละเล่นของผู้ชาย การแข่งขันดำเนินไป บางคนก็ผิดพลาดไปบ้าง ตอนนี้ผู้หญิงเริ่มหยุดดูพวกเขาแล้ว แต่ว่าวันนี้ผู้เข้าแข่งขันยังคงทำได้ไม่ดีนัก ถึงคราวหัวหน้าเผ่าแชมป์หลายสมัยลงสนามแล้ว คะแนนล่ะครับ แหม่น่าเสียดาย
ปกติแล้วผมได้ที่หนึ่งตลอดครับ แต่ว่าตอนนี้ผมคงจะแก่แล้ว
นี่คือบันรันที่เพิ่งลงแข่งปีแรกแถมยังอายุน้อยที่สุดด้วย ในที่สุดเราก็ได้ผู้ชายแห่งปีนี้แล้ว และใบไม้ที่ใช้เหน็บแทนพวงมาลัย รวมถึงการขี่คอ เพื่อแสดงความยินดีแก่ผู้ชนะ คุณบันรันดีใจมากสินะ ก่อนเริ่มงานเลี้ยงของหมู่บ้าน ต้องจัดการกับรางวัลซะก่อน ผู้ชายที่เตรียมอาหาร ดูจะชำนาญมากเลยทีเดียวละครับ ใส่หัวหอมกับเนื้อแพะลงไปแล้ว ว่าแต่ผู้ชายเป็นคนทำกับข้าวงั้นเหรอเนี่ย
เวลามีงานเลี้ยงผู้ชายจะเป็นคนทำครับ เพราะว่าใช้เนื้อแพะทั้งตัว เราเลยต้องทำ
ไม่นานชาวบ้านก็เริ่มก่อกองไฟ เมนูงานเลี้ยงวันนี้โดยฝีมือชายชาวกูรัง คือข้าวขาวกับแกงกะหรี่เนื้อแพะนั่นเอง
ปีนี้เราเก็บน้ำผึ้งได้อย่างปลอดภัยก็เพราะว่าแรงของทุกคนช่วยกัน วันนี้ก็ทานให้อร่อยนะครับทานให้เต็มที่เลยนะครับ ถือว่าเป็นการขอบคุณ
ในที่สุดงานเลี้ยงของเผ่ากุรังใต้แสงจันทร์ก็เริ่มต้นขึ้น หลังทานข้าวเสร็จพวกผู้หญิงก็กำลังเตรียมบางอย่าง ฉากปิดงานเลี้ยงวันนี้เป็นการระบำพื้นเมืองชื่อว่าลาตู นอกจากระบำแล้วชาวบ้านที่นี่ ยังร่วมร้องเพลงไปกับเครื่องดนตรีด้วย แล้วงานเลี้ยงวันนี้บนเทือกเขาหิมาลัย ที่นี่พระอาทิตย์ขึ้นเช้าเป็นพิเศษ ยังไม่ถึง 5:30 ดี เด็กๆพวกนี้ก็ออกมาแล้ว ช่วยกันต้อนแพะออกไปนอกหมู่บ้านด้วย ไปไหนแต่เช้ากันละเนี่ย
พาแพะไปกินหญ้าครับ ไป ไปเร็ว ต้องขึ้นไปบนเขาครับ เพราะที่นั่นมีหญ้าอยู่เยอะ วันนี้เราจะไปตรงนั้นครับ ไป ขึ้นไปตรงโน้น
ในที่สุดพวกแพะเหล่านี้ก็ได้กินมื้อเช้า เพราะเด็กๆมันถึงได้กินหญ้าสดใหม่ แล้วเสียงนี่มันคืออะไรกัน เป็นเสียงผิวปากของรัชมา เสียงผิวปากของเด็กเลี้ยงแพะที่สอดผสานกันอย่างลงตัวบนเขาหิมาลัย
ถ้าแพะได้ยินเสียงผิวปากนี้ แพะก็จะไม่หลงครับ
แล้วการให้อาหารแพะ กับคอนเสิร์ตเสียงผิวปากก็จบลง พอถึงบ้านลัชมาก็เตรียมตัวไปโรงเรียน
ไปก่อนนะครับ นั่นโรงเรียนครับ
สิ่งแรกที่ทำหลังมาถึงโรงเรียนก็คือ ตีระฆังนั่นเองครับ เสียงระฆังจะช่วยบอกว่าพวกเขากำลังจะสายแล้ว ทางนั้นมีเด็กโบกมือให้เราด้วย เร็วเข้าเดี๋ยวก็สายหรอก เด็กๆที่โรงเรียนตื่นเต้นที่ได้เจอกับชาวต่างชาติอย่างพวกเรา เด็กๆนมัสเต
ระเบียบพัก แถวตรง ระเบียบพัก แถวตรง
แล้วก็ถึงเวลากายบริหาร 1 2 3 4 ขยันกันหน่อย <laughs> บรรยากาศเหมือนโรงเรียนบ้านเราเลยล่ะครับ ความทรงจำตอนประถมลอยขึ้นมาเลย
มีนักเรียน65คนครับ ที่หมู่บ้านเรามีแค่โรงเรียนเดียวนะครับ
เราสงสัยการเรียนของที่นี่ ก็เลยไปแอบดูเงียบๆ โอ้โห ลัชมาตั้งใจเรียนมากเลย
ถ้าตั้งใจเรียนก็จะเป็นคนเก่ง แล้วก็มีโอกาสทำงานดีๆ เพื่อหมู่บ้านได้ครับ <laughs>
บ่ายวันนั้น พวกผู้หญิงที่เคยอยู่ในหมู่บ้าน ต่างก็หายตัวไป
คุณป้าครับ
ฮะ
คนอื่นไปไหนกันหมดครับเนี่ย
อ๋ออยู่โน่นค่ะ
อ๋อเหรอครับ ทางนู้นนะฮะ
ค่ะ
ตรงนู้นเหรอข้ามเขาไปเลยครับนั่นน่ะ และแล้วเราก็เจอกับผู้หญิงในเผ่า หอบของเยอะแยะแบบนี้จะไปไหนกัน แล้วก็ขึ้นเขาอีกครั้ง เอ้ยก็เนปาลเป็นเขานี่นะ ขึ้นเขา3 ชั่วโมงก็มาถึงไร่ข้าวโพดของป้าชอนรา งานวันนี้คือการถอนวัชพืชนั่นเอง
ช่วยหน่อยสิคะ อ่ะ นั่นแหละ เขาที่นี่ชันมาก ถ้าฝนตกไร่ก็หายค่ะ เราก็เลยจะต้องทำขั้นบันไดเล็กๆแบบนี้เอาไว้ ดูสิคะทำไว้หมดเลย
ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขา ทำให้ชาวเผ่ากูรังต้องทำไร่แบบขั้นบันได ไม่นาน เวลาพักที่รอคอยก็มาถึง เริ่มปวดหลังจนต้องขอพักกันแล้ว ถึงจะมีแค่ถั่วกับข้าวแต่ถ้าทานนอกบ้านก็สุดยอดเลย เป็นช่วงเวลาพักผ่อนอันแสนหวานของผู้หญิงชาวเผ่ากูรังจริงๆ บ่ายวันนั้น คนในหมู่บ้านมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าแต่นี่มันเป็นแหไม่ใช่เหรอครับ และที่ที่เขามุ่งหน้าไปนั้น อ๋อ ขึ้นเขาอีกแล้วเหรอเนี่ย ขึ้นเขามาได้1 ชั่วโมงเราก็เจอกับหุบเขาสูงชัน ตอนนั้นเขาก็เริ่มเหวี่ยงแหลงไปในน้ำเชี่ยว ขณะที่เราสงสัยว่ามีปลาจริงเหรอ นั่นไงครับ นี่ก็คือการหาปลาในธารน้ำที่หนาวเย็นบนหุบเขาหิมาลัย คราวนี้ได้ตัวใหญ่เท่าข้อมือแล้ว
นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาสลัมครับ
โอ
ปลาอาสุลัมที่อยู่ในหิมาลัย
้ <laughs>
อาสุลัมอาศัยอยู่ในน้ำเย็นจัด แม้แต่ตัวที่ซ่อนอยู่ พวกเขาก็ใช้ทักษะจับได้อย่างนุ่มนวล
อยากจะดูไหมครับ ว่าได้แค่ไหน ถึงแม้ว่ามันจะได้ไม่เยอะแต่ก็พอครับ กินด้วยกันได้เลย ไปดูเราทำกับข้าวที่บ้านดีไหมครับ เชิญเลยครับ
คืนนั้น เขาใช้ปลาที่จับมาทำอาหาร ก่อนอื่นก็นำชิ้นปลาลงไปผัด ใส่ผงกะหรี่เพื่อกลบกลิ่นคาว ใส่เกลืออีกนิดหน่อย ผัดให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อย ถึงเป็นผู้ชายแต่ก็ทำอาหารได้ง่ายมากเลยล่ะครับ เริ่มมีคนอื่นเข้ามาในครัวกันแล้ว
ว้าวกลิ่นหอมเลยนะเนี่ย น่ากินมาก น่ากินมากเลยนะ
เสร็จแล้วล่ะครับ ปลาผัดผงกะหรี่ ดูจากสีน่าทานแล้ว คล้ายอาหารของบ้านเราเลย เพียงคำแรกก็ทำให้ยิ้มออกมาแล้ว ไม่บอกก็รู้ว่าอร่อย
อร่อยไหมครับ
สุดยอดเลยครับ อร่อยมาก
ชาวเผ่ากูรังที่อยู่ร่วมกันเหมือนกับพี่น้องในค่ำคืนบนเขาที่แสนบริสุทธิ์ วันต่อมา พวกเขาออกมาส่งเราที่ต้องเดินทางกลับบ้านกันแล้ว ทั้งมาลัยที่ร้อยเองกับมือ
เสียดายอุตส่าห์สนิทกันแล้ว <laughs> ขอบใจนะที่มาหา เราจะไม่ลืมเลยไว้คราวหลังมาอีกนะ พวกเราจะรอ
นมัสเต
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 ชาวเผ่ากูรังที่รักครับ นมัสเต